ครับสวัสดีครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชมต้นอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ ในช่วงนี้บางลูกก็เริ่มแก่แล้วก็จะพามาสังเกตว่า อะโวคาโดไร้เมล็ดนั้นสังเกตยังไงที่ลูกมันแก่นะครับ วันนี้ก็บางลูกก็ได้ห่อไว้นะครับ ต้นไม้นะครับ ลูกก็จะมีสี สีน้ำตาลนะครับนี่นะครับ สีน้ำตาลนะครับ เข้มนะครับ แล้วก็หมายความว่าขั้วเนี่ยเขาก็จะสีเหลืองแล้วก็เริ่มแก่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีริ้วสีน้ำตาลนะครับก็ยังไม่แก่นะครับ จะมีริ้วสีน้ำตาลนะครับ เมื่อเขาสุกแล้วนะผิวเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงทั่วทั้งผลนะครับ บีบดูก็นิ่มนะครับ วันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เริ่มแก่แล้วแต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ ผลในที่ลูกก่อนนะครับเขาก็จะเริ่มแก่นะครับลูกนี้ก็คงใช้ได้แล้วนะครับ บางคนก็ถามมาว่าอะโวคาโดไร้เมล็ดนี้รสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็จะรสออกได้กลิ่นอะโวคาโดนะครับ ก็ฉ่ำน้ำนิดๆแล้วก็มันปนหวานนิดหนึ่งนะครับอร่อยนะครับ ข้อดีคือไม่มีเมล็ดนะครับเนื้อในนะครับเราทำอาหารได้หลายเมนูนะครับ ทำสมูทตี้อะโวคาโด ก็สีสวยอร่อยนะครับทำสลัดอะโวคาโดนะครับ หรือเราเป็นผักข้างเคียงพวกสเต็กอะไรหลายอย่างนะครับ ทำเป็นสลัดนี่ได้นะครับ พันธุ์ไร้เมล็ดนี้เป็นพันธุ์ที่โตเร็วนะครับนะครับ ผมก็ปลูกที่สกลนครนะครับอำเภอพนานิคมนะครับ ก็ประมาณสามปีสี่ปีนะครับแต่ว่าช่วงแรกนี้เราต้องใส่ใจให้น้ำนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ครับให้น้ำให้ปุ๋ย ถ้าเราถ้าเขาไม่ได้น้ำปุ๋ยที่เพียงพอก็จะชะงักนะครับ ชะงักการการเติบโตดูลูกนี้นะครับ ที่จริงถ้าเยอะก็ไม่ได้ห่อนะครับ อันนี้ก็ร่วงเลยนะครับอันนี้ก็ ลูกเล็กนะครับนี่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ให้ลูกนี้นะครับ สีแบบนี้หมายความว่าสุกแล้วนะครับนิ่มเด็ดดูนิ่มนะครับนะครับ เราผ่าดูสีจะสวยนะครับแต่ไม่มีเม็ดนะครับ บางบางลูกนะครับแต่ลูกเล็กเนื่องจากว่าอาหารการส่งจะไม่เท่ากันนะครับแต่ลูกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบรับต้นพันธุ์จากไร่ประณิตาแล้วก็ยินดีนะครับให้คำแนะนำทักมาได้เลยนะครับ หรือที่เพจไร่ประณิตานะครับ ก็จะดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็บางท่านก็อยากชิมก็อดใจนิดหนึ่งนะครับ ไม่มั่นใจว่าปีนี้จะได้ประมาณกี่โลนะครับ นะครับว่าให้ชิมบางคนก็จองมานะครับ แต่บังเอิญฟ้าฝนนะครับลมพัด ลูกที่ยังเล็กจะจะดกก็จะร่วงนะครับ ว่ากำลังจะดกนะครับ ก็ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ คงจะได้ชิมทุกคนนะครับนะ อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ หลังจากเก็บแล้วก็ประมาณเราทิ้งไว้ประมาณห้าวันนะครับ ห้าวันก็ สีเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นสีน้ำตาลแดงครับเป็นสีน้ำตาล แดงแบบนี้นะครับสีน้ำตาลแดง ก็จะสุกนะครับแล้วก็ผ่านะครับอร่อยนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ มีไว้ในสวนก็ดีมากนะครับถ้าบางท่านที่ชอบแปลกใหม่นะครับ ต้นนี้ก็โตเร็วนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกได้เกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับได้นะครับสกลนครเนี่ยแล้ง แล้งมากเขาก็ทนได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับ เมื่อปีที่สามถ้าเขาทรงพุ่มใหญ่นะครับเราก็ให้ขี้ไก่เม็ดนะครับอินทรีย์นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยแป้งที่สี่ที่สี่นะครับ สะสมอาหารทรงพุ่มนะครับเพิ่ม ก็เตรียมพร้อมที่จะออกดอกนะครับ วันนี้และวันนี้ตาก็ขอนำเสนอนะครับการ สังเกตนะครับอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่ายัง ยังไม่แก่นะครับ ก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยัง ยังไม่แก่นะครับอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ และมีตาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ